สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ดูนะว่าสิ่งใดที่ทำให้ผู้คนดูเกรงเกรงคุณนะคะ อาจจะดูเกรงเกรงกลัวๆไม่ค่อยกล้าเข้าหา นะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกได้ว่ามันมีความห่างเหินหรือว่ามันมีพลังงานบางอย่างอะเนาะที่ คุณอาจจะรับรู้ได้ว่าเอ๊ะทำไม มันเป็นเพราะอะไรนะ ทำไมเขาดูเกรงเกรงหรือ ไม่ชอบเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ว่าไม่ชอบหรือว่าเกลียดอะไรแต่มันกลับเหมือนว่าดูเกรงใจเรา เนาะดูกลัวเราอะไรแบบนี้ โอเคค่ะ อืม ก็เพราะว่าคุณน่ะนะ คุณเป็นคนที่ดูดีดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่เหมือน มีความสมบูรณ์พร้อมอะค่ะ เนาะดูสมบูรณ์พร้อม ดูสมบูรณ์แบบ เลยทำให้ผู้คนบางทีเขาก็อาจจะเกิดความเกรงใจ แล้วก็อาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะวางตัวกับคุณยังไง คุณอาจจะเป็นคนที่ อืม มีความ มีความหนักแน่นนะนะคะมีความนิ่ง เป็นคนที่นิ่งอาจจะพูดน้อย นะคะ แล้วก็ดูดีนะคะดูดีมากๆเห็นไหม คือเป็นคนที่ดูดีมากๆเพราะนั้นเขามองคุณในเชิงบวกนะคะเขามองคุณในเชิงบวกและความเกรงความกลัวเหล่านั้นก็เพราะด้วยบุคลิกลักษณะของคุณน่ะเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงดูเป็นผู้ใหญ่ดูมีความสมบูรณ์พร้อมเป็นคนที่ ดูไม่กลัวอะไรเอาซะเลยดูเป็นคนที่มีความกล้ามั่นใจในตัวเองสูง สามารถ เอ่อควบคุมทุกอย่างได้คือสามารถรับมือเอาอยู่กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะบางเรื่องเนี่ย ที่ บางทีมัน รับมือไม่ง่ายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณมีวิธีหรือคุณสามารถที่จะฝ่าฟันหรือพยายามนะคะที่จะทำสิ่งนั้นจนได้ เนาะ คุณน่ะสามารถที่จะสยบสิ่งที่อาจจะดูดื้อรั้น สยบสิ่งที่อาจจะแบบน่ากลัวให้อัดเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเปลี่ยนเสือเปลี่ยนสิงโตให้เป็นแมวตัวน้อยๆที่เข้ามาอ้อนคุณได้อะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วมองว่า กลวิธีเหล่านี้คุณน่ะไม่ได้ใช้ความหยาบคายหรือว่าความรุนแรงอะไรเลยนะคุณใช้ความอ่อนโยนความงดงามความมีเมตตาการโอบกอด เพราะนั้นบางทีเขาก็สัมผัสได้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้เลยอาจจะทำให้เกิดความเกรงใจนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเก่ง ฉลาด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การแสดงออก การวางตัว การแต่งเนื้อแต่งตัว ตลอดจน เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนคำพูดคำจา ความคิดนะคะ คือเป็นคนที่มีไอเดียดีอะค่ะ ความคิดสร้างสรรค์สูง บางทีเราก็อาจจะแบบเก่งจน ผู้คนเขาอาจจะเหมือนบางทีเขาอาจจะคิดไม่ทันเรา หรือว่าเขาคิดไม่ถึงว่าเราจะคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด นะคะ ฉลาด ดูสมบูรณ์ มีความน่าเกรงขาม แล้วก็ดูดีอะนะคะ เนี่ย อ่ะ โอเค เป็นไพ่ที่แบบว่าดีมากๆ เขามองคุณในแง่บวกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมเขา อาจจะมีพฤติกรรมนะ ผู้คนดูเกรงๆ แล้วอาจจะทำให้คุณบางทีอาจจะเข้าใจไปในเชิงลบอะค่ะว่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะ แต่ด้วยบุคลิกของคุณที่ อาจจะดู เอ่อ คือดูเป็นคนที่เป็นมิตร แต่ใช่ว่าจะเข้าถึงง่ายอะค่ะ เป็นมิตรที่ว่าเนี้ยก็คือเป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีมีเมตตา นะ น่าจะพูดจาไพเราะนะคะ มีความอ่อนโยนอ่อนน้อมอะค่ะ เนาะ ไม่แข็งกร้าว แต่เข้มแข็งอะค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ความอ่อนน้อมอ่อนโยน ความมีเมตตาในการเอาชนะสิ่งต่างๆได้ หนักแน่นมั่นคงเก่งในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็มีความฉลาดใน สิ่งที่คุณมีโอกาสได้จับอะค่ะ ได้จับต้องได้รับผิดชอบเนาะ คุณน่าจะมีความสามารถรอบด้านด้วยนะคะ คือเหมือนคนที่เปรียบเหมือนคนที่มีเวทมนต์น่ะ จะเนรมิตจะคิดทำอะไร ก็ทำได้อะนะคะ เป็นคนที่มีไอเดียดี แล้วเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ดูดีมากๆ คุณน่าจะมีบุค- บุคลิกอะค่ะที่ดูสง่า การแต่งเนื้อแต่งตัว การวางตัว การนั่ง การพูด ดีมากๆนะคะ การงานของคุณก็โดดเด่นมากๆนะคะ คุณดูเป็นคนที่เป็น คือสามารถเป็นหัวหน้าคนได้สบายๆเลย หรือเป็นเจ้าของกิจการอะ ดูแลกิจการ นะคะ เก่งในเรื่องของการงาน อันนี้ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ เป็นคนที่ผู้คนเขามองมาแล้วก็เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเรานะคะ เขามองว่าคุณดูเป็นมืออาชีพ เป็นคนที่เก่ง มีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน แล้วก็น่าจะแบบ ถ้าใครได้เป็นแล้วเนาะ ก็คือคุณอาจจะเป็นเจ้าคนนายคนของใครละ หรือมี มีธุรกิจเป็นของตัวเองละ นะ แต่ถ้าคุณยังเนี่ย คุณมีแนวโน้มนะคะ ที่จะสามารถเป็นได้สบายเลยนะคะ คุณมีราศีจับในเรื่องนี้นะคะ เอ่อ เพิ่มเติมนะคะ อืม อ่ะ คุณน่ะ น่าจะเป็นคนที่ถ่อมตัวนะคะ คือเป็นคนที่ไม่อวดอะ ไม่อวดความโก้ความหรูหรา เป็นคนที่ถ่อมถ่อมตัวนะคะ หรือถึงแม้ในบางคนน่ะ ต่อให้คุณไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่บุคลิกของคุณ การวางตัวของคุณนั้นดูแพงนะคะ คือดูดีโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าไปแสดงสถานะความร่ำรวยหรือว่าการมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ให้ใครเห็นนะนะคะ อืม เขามองว่าคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่ควบคุมอะไรต่อมีอะไรได้ค่ะ เป็นคนควบคุมสิ่งต่างๆได้ดี คุณมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณหรือสิ่งต่างๆอ่ะ คุณเอาอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่จะสามารถชี้ขาดได้ คุณสามารถที่จะเลือกในสิ่งที่ต้องการ สามารถเนรมิตสิ่งต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ อืม โอเค อ่ะ เนี่ย คุณเป็นคนที่ คือเขาสามารถรับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยช่างพูดอะค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่ช่างพูด หรือว่าแสดงออกอะไรมากนัก แต่คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ อ่านใจคนได้ เข้าใจสถานการณ์ เข้าใจผู้คนได้ คุณเป็นคน คุณสามารถรับรู้ถึงเจตนาของผู้คนได้ แล้วก็เหมือน เหมือนคนที่มองเห็นน่ะ คาดเดาอะไรต่อมีอะไรได้ อาจจะด้วยความที่เหมือนช่างสังเกต เป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ แล้วก็ไม่ ไม่แสดงตัว ไม่แสดงตน เป็นคนสังเกตแหละ คืออาจจะตาดูหูฟังตั้งใจนะคะ มองพินิจพิเคราะห์ พิจารณาสิ่งนั้นคนนั้นเป็นอย่างดี คือคุณจะมีข้อมูลอยู่ในหัวหมดอะ แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะ แต่รู้หมดอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่พูดนะคะ แล้วก็คือมองเห็นถึงความสดใสนะ ด้วยความสดใสแล้วคือความสดใสเนี้ยมันเต็มไปด้วยกับสิ่งต่างๆที่พูดมา คือมันดูสมบูรณ์เพอร์เฟกต์จนบางทีผู้คนเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณบางที เขาอาจจะมองคุณเป็นคนที่ โพสิทีฟ หรือเป็นบวกอะค่ะ คิดบวกมาก มองอะไรสวยงามเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ใจกว้าง เปิดกว้าง เปิดรับ จนบางทีผู้คนเขาอาจจะรู้สึกว่าพลังงานของเขาอะ มันอาจจะเข้ากับคุณไม่ได้หรอก อืม มันอาจจะแบบมีสิ่งที่ไม่เสมอกับคุณ จนบางทีเขาเลยไม่กล้าที่จะ เอ่อ เข้ามาใกล้ชิดอะไรกับคุณมากนักก็เป็นไปได้ นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ